ลาดอื่นบ่แน่ใจนะพี่น้อง ก็มาได้นะคะสุดซอยนะร้านสุดซอยอันนี้เขาทำราดหน้านะทุกคน
ราดหน้ามีกรอบสองสองก้อนนะนะ
อ๋อ ราดหน้ามีกรอบสองก้อนนะคะก็จะมีลูกค้ามานั่งทานนะทุกคนทานพิเศษอยู่ตรงในร้านก็ได้
โอเค
อืม โอเคนะคะ อ๋อ ก็จะมี ท่านจะซื้อนั่งทานก็ได้นะฟรีหรือว่าท่านจะซื้อห่อกลับบ้านก็ได้ นะคะ ก็ฟังแต่ชื่อนะคะร้านสุดซอยคุณเดินให้สุดเลยนะคะแล้วคุณจะเจอ เออนะคะ ถ้าเขาเห็นใครเข้ามาเขาจะยิ้มก่อนเลยนะเขาจะทักทายเราเลยนะอันนี้คือเสน่ห์ของร้านสุดซอย นะคะ ก็มาขายมากี่ปีแล้วเนาะแม่ค้านี่เนาะ สามสิบหกปีนะคะ ที่ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ก็มาเลือกซื้อได้เลยนะทุกคนนะคะ และนินเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ ไฮไลท์ให้ชมกันอันนี้น้องทำราดหน้านะคะทุกคน โอเค ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยอันนี้จะเป็นราดหน้าใช่ไหมลูก ครับผมนะคะราดหน้านี้ธรรมดาเท่าไหร่คะ ธรรมดาสี่สิบห้าสิบพิเศษใช่ไหมโอเคและถ้าราดหน้าทะเลล่ะคะ ห้าสิบเหมือนกันใช่ไหม ค่ะทุกคนมา เดินมาสุดซอยพอดีนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มาทานได้เลยนะคะ หรือว่าไม่สะดวกนั่งทานก็ซื้อกลับบ้านกันได้นะคะ ไม่เป็นไรขอให้มาอุดหนุนกันก็พอเนาะ <laughs> ที่ตลาด โต้รุ่งนะทุกคนนะคะโอเคนะเดี๋ยวเรารอตักเดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ น้ำซุปต้มหมูเลยนะคะเนี่ย อ่ะให้ดูเลย ดูแบบไม่กักเลยนะทุกคน <laughs> นี่ดูแบบไม่กักเลยนะทุกคนนี่ <laughs> นี่ทุกคน
จะได้หมู
นะคะ
ผัดพริกของฟันของต้มยำยำผัดพริกแกงอีกหม้อหนึ่ง
ว้า วว้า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 ว อันนี้อันนี้อันนี้ธรรมดาเนาะ
ไม่ธรรมดาถ้าเป็นหมูกรอบสี่สิบห้าครับ
หมูกรอบสี่สิบห้าใช่ไหมคะอ๋อหมูกรอบสี่สิบห้า อ่ะ สั่งได้เลยนะคะก็ สะดวกถามราคาไหมคะก็ไม่เป็นไรหรอกแม่ค้าไม่ว่าอะไรหรอกพ่อค้าไม่ว่าอะไร นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บรอตักแล้วเราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ ชุดนี้ทำได้กี่ชามครับผม สี่ชามนะคะ ข่อยถามซอกแรกเนี่ยเด้ออย่าฟังข่อยเด้อ ถามซอกแรกเด้อถามว่าถามซอกแรกเขาบ่ฮู้เด้อ งานกายห่อนทวนเลยพี่น้องเอ้ย เขามะลิพร้อมเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่นะคะ ทำชุดละสี่ชาม
แล้วแต่เขาสั่ง
แล้วแต่เขาสั่ง
ได้สิบถุงก็มีนะ
อืม
ทำได้สิบถุงก็มีนะ
เนาะ
แล้วแต่คนสั่ง
เดี๋ยวแต่คนสั่ง เฮ็ดได้สิบถุงก็มี
ได้
ปาด นะ ย่อมละละย่อมสุดซอยละ <laughs> อ่าโอเคนะคะทุกคนอ่ะ ชิบ ชิบ
เนื้อยั่ว
ยั่วๆเลยนะคะต้น โอเค เดี๋ยวยังไง ใส่แป้งไปเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวพี่จะเก็บไฮไลท์ไปให้เพื่อนก็ชม ยังไม่ได้ไฮไลท์เลย เอาไฮไลท์ที่ร้านนี่แหละ ยั่วๆเลยนะทุกคน เนี่ยใช้น้ำซุปหมูอย่างดี นี่ก็ทำราดหน้าเนาะ ราดหน้าเขาก็ต้องใส่แป้งนิดนึงนะทุกคนเนาะ ไป
ต้องให้คนทำไหม
ๆต้องให้คนทำเหรอ
ไม่ถ่ายคนทำค่ะถ่ายแต่ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเขาจะอันเนี้ย
<laughs> อ่าเสร็จแล้ว
โอ๊ยฉันถ่ายแต่คนห่อก็พอแล้ว คนห่อสวยเนาะ
อืม
เออคนห่อสวย
อ่าโอเคยั่ว
โอเคยั่วๆค่ะทุกคนยั่วๆนี่นะคะ ตลาดโต้รุ่งนะคะทุกคนสุดซอยไปเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะต้องมาที่สุดซอยนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
ๆนะ
ตรงกระชูไรหน้าหมูกรอบนะคะ มาเลยนะคะ อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ